เรื่องจริงผ่านจอ
เรื่องจริงเตือนภัยครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ เขาเลือกที่จะใช้บริการรถทัวร์สาธารณะนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่พอถึงที่หมายแล้วกลับเกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น จนทำให้เขาและพลเมืองดีต้องช่วยกันออกตามล่าคนร้ายมือดีรายนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จุดตรวจบ้านหินด่าน ตำบลตำตัว อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงาครับ เมื่อมีชายชาวต่างชาติและชายไทย 2 คนด้วยกัน วิ่งมาขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังตั้งด่านอยู่
ครับวันนี้ผมก็เลยรับร่างอยู่ตรงนี้ครับ แขกก็มาลงผมถามว่าแขกจะไปไหนแขกบอกว่าแขกจะไป สมัยลี่บังกะโลครับผมก็เลยเรียกขาแท็กซี่ไปครับคนละ20 บาท ก็พาแขกไปครับพาไปถึงแกบังกะโลสมัยลี่ ก็แขกเจ้าตางให้ครับผมพอเปิดก็คือตางให้ไปหมดแล้วครับ
เมื่อคุณบำรุงสอบถามชายชาวต่างชาติเรื่องเงินที่หายไปก็มั่นใจได้ว่าเงินจะต้องหายไปบนรถโดยสารที่เขานั่งมาอย่างแน่นอน จึงรีบขับรถไล่ตามเป็นระยะทางกว่า 40 กิโลเมตร จนมาถึงจุดตรวจที่บ้านหินด่านก็พบกับรถโดยสารต้องสงสัย จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นครับ
ท้องที่ของตลาดใหญ่ครับกำลังตั้งด่านอยู่ที่ ป่าไม้ครับที่ตำตัว ก็ขอให้เจ้าที่ตำรวจที่ตั้งด่านอยู่ช่วยค้นที่รถและค้น เด็กรถอะไรอย่างเงี้ย
ได้ทำการตรวจค้นรถโดยสาร พร้อมกับสอบถามคนขับรถและก็เด็กรถ เบื้องต้นทุกคนให้การปฏิเสธหมด แต่ในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถพบหลักฐาน แบบคาหนังคาเขาเลยครับ
โอ้ โอ้ เห็นไหมพี่ผมบอกแล้ว เห็นไหมโอ้พฤติกรรมมันนี่ ผมบอกแล้วเร็วมากเลย โอ้ต้องขโมยของผู้โดยสารเนี่ย ใช้ไม่ได้เลยเนี่ย Yes. Okay, now you happy, man?
Yeah, I'm happy. Thank you. Thank you very much.
Yes. โอ้ ถึงไงเขาฉี่ด้วย
แต่เรื่องมันยังไม่จบครับ เมื่อจำนวนเงินกลับไม่ได้ครบตามที่ผู้เสียหายได้แจ้งไว้ เจ้าหน้าที่จึงค้นตัวผู้ที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง จนพบเงินที่ตัวของชายคนหนึ่ง ซึ่งรู้จักกับคนขับรถโดยสารที่ได้อาศัยนั่งรถมาด้วยกัน เขายอมรับสารภาพว่าก่อเหตุเพียงคนเดียว และให้การว่าตนเองได้ช่วยยกกระเป๋าของผู้เสียหายเก็บไว้ในช่องเก็บสัมภาระท้ายรถ ระหว่างนั้นได้มีกระเป๋าเงินตกลงมา เมื่อเปิดเจอเงินจึงหยิบเงินออกไปทั้งหมด โดยเขาเอาเงินไทยเก็บไว้กับตัว ส่วนเงินต่างประเทศได้นำไปซ่อนไว้ด้านข้างคนขับรถ และนอกจากจะโดนข้อหาลักทรัพย์แล้ว ผู้ก่อเหตุและคนขับรถอีก2คน ยังถูกดำเนินคดีฐานมียาเสพติดให้โทษประเภท 5 ใบพืชกระท่อมสด ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตอีกด้วยครับ เหตุการณ์ลักษณะนี้มีให้เห็นอยู่บ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หรือแม้กระทั่งชาวไทยด้วยกันเองก็ยังโดนมานักต่อนักแล้ว
การโดยสารรถสาธารณะเนี่ยของมีค่าไม่น่าจะใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทาง น่าจะเก็บไว้กับตัวนะครับ เพราะว่าการใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางมันการเสี่ยงนะเพราะว่าตอนให้พนักงานเอาของไปเก็บ อาจจะมีการสูญหายได้นะครับมันพอดีมันมี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นประจำในเขตของภูเก็ตพังงานะครับ
ถ้าหากยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่มีการปราบปรามอย่างจริงจัง ภาวะเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทย มันอาจจะตกต่ำเพราะฝีมือของคนมักง่ายแบบนี้นะครับ
How many baht for euro? Now, are you happy, my friend?
Yes, I'm very happy that you found the money.
Yeah, but this everybody is
Yeah.
police also everybody hope you but you must say thank you for everybody.
Yes, okay. Thank you, everyone.
ตัวเองกันไหม
ภัยจากคนร้ายที่จ้องจะขโมยทรัพย์สินแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นได้กับทุกคนและทุกสถานที่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราไม่ควรนำทรัพย์สินมีค่าใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทาง เพราะเราอาจจะไม่โชคดีแบบนักท่องเที่ยวรายนี้ก็ได้ค่ะ
เรื่องจริงผ่านจอ